สวัสดีค่ะ พบกับรายการใครใครก็มีบ้านได้ วันนี้เฟียสพามาดูบ้านเดี่ยวค่ะ ในโครงการพฤกษาวิลล์แม่เหียะค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศโดยรอบกันนะคะ มาดูด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเฟียสพาเดินดูด้านในกันนะคะ มาถึงจุดแรกค่ะ ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นโซฟาใหม่ตรงนี้ค่ะ ทุกอย่างจะเป็นของใหม่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้คือใหม่หมดเลย เดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์ด้วยค่ะ ว่าใหม่แล้วมีอะไรแถมอีก ไปดูรอบๆบ้านกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของทีวีนะคะ ชั้นวางสังเกตได้เลยว่าใหม่หมดเลย ทุกอย่างจัดเตรียมไว้แบบใหม่หมดเลยค่ะ โดยที่ไม่ต้องกังวลเลยว่าของทุกอย่างเนี่ยจะพัง มาถึงในส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะทานข้าวค่ะ มีความเป็นหินอ่อนเบาๆแบบนี้ แล้วก็โต๊ะทานข้าวนั่งกันได้ 4 คนค่ะ สังเกตได้เลยว่าตัว <laughs> ของโต๊ะกินข้าวทุกๆอย่างจะใหม่หมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะถูกแรปไว้แบบนี้ค่ะ กินข้าวกับเฟียสไหมคะ <laughs> จากมุมของโต๊ะทานข้าวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนครัวค่ะ ซึ่งจะมีเคาน์เตอร์บาร์ด้วย ถ้าใครอยู่กัน 2 คน ซื้อไปเป็นบ้านพักตากอากาศที่เชียงใหม่เนี่ย ก็สามารถสวีทกัน คุณผู้หญิงทำครัวหรือคุณผู้ชายทำครัว ส่วนอีกคนก็นั่งรอทานได้เลยค่ะ แบบนี้ <laughs> ในส่วนของครัวนะคะ ก็จะมีตัวเตาไฟฟ้า เครื่องดูดควันต่างๆ เคาน์เตอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของค่ะ ทุกอย่างดูทันสมัย built-in ทุกอย่าง ลงตัวมากๆเลยนะคะ ถือว่าได้ของใหม่ไปแบบสุดๆ เอาไว้ใส่ถังขยะ เอาไว้ใส่ของใช้ต่างๆ อเนกประสงค์ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานสีดำเข้ากับตัวบ้าน ดูสิ ลงตัวมากเลย ในส่วนของด้านล่างอีกห้องหนึ่งนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บของค่ะ เป็นห้องเก็บของใต้บันไดนั่นเองค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชั้นหนึ่งนะคะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับซิงค์ล้างมือ แล้วก็กระจกแบบนี้ค่ะ พร้อมอาบน้ำ สามารถอาบน้ำด้านล่างได้นะคะ แล้วก็ชักโครกค่ะ ถือว่ากว้างดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเฟียสพาไปดูในส่วนของชั้น2กันค่ะ มาดูในส่วนของชั้น2นะคะ ก็จะเป็นโถงสูงค่ะ ตรงนี้เปิดมาก็จะเป็นห้องน้ำเลยเดี๋ยวเฟียสพาเดินดูนะคะ ห้องน้ำตรงนี้ สามารถ เดินเข้ามาแล้วก็เจอกับโซนอาบน้ำแบบนี้ค่ะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตัวกั้นแล้วก็ ชักโครกแบบนี้ค่ะ ปิดโซนนี้ได้ด้วยเพื่อความเป็นส่วนตัวหากใครอยากจะเข้าห้องน้ำ แล้วก็ยังมีอีกคนนึงแปรงฟันอยู่ข้างนอกได้ด้วยค่ะ แบบนี้ค่ะ มีอ่างล้างมือล้างหน้าตรงนี้นะคะ พอเดินมาแล้วก็ยังสามารถทะลุไปที่ห้องนอนใหญ่ได้ด้วยค่ะ แบบนี้ นี่คือห้องนอนใหญ่ที่มาพร้อมกับตู้เสื้อผ้า สวยมากๆเลยค่ะ มูลีบังแสงแบบนี้ตอนเช้า รับกับบรรยากาศดีๆ กระจกเอาไว้ให้คุณผู้หญิงแต่งตัวค่ะ ทุกอย่างเข้าเซตกันหมดเลยนะคะ เตียงนอนก็จะเป็น 6 ฟุต King size ค่ะ เปิดมาจากห้องนอนใหญ่นะคะ ก็จะเจอระเบียงแบบนี้เอาไว้ให้สูดอากาศเชียงใหม่ในตอนเช้าค่ะ มองเห็นท้องฟ้าสวยๆ ต้นไม้ เอาไว้จิบกาแฟตอนเช้า ถ้าเอาเก้าอี้มาวางตรงนี้ก็จะดีมากๆเลยนะคะ สังเกตได้จากพื้นของห้องนอนใหญ่นะคะ จริงๆทั้งฟลอร์ก็จะเป็นพื้นแบบนี้หมดเลย ก็คือกระเบื้องยางค่ะ เดี๋ยวเฟียสจะพาทุกคนไปดูห้องนอนอื่นกันต่อค่ะ ไปกันค่ะ ตาเอ๋เจอกันแล้วค่ะ <laughs> ไปดูอีกห้องนอนหนึ่งกันค่ะ สำหรับห้องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเล็กแบบนี้ค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่มีลูกสาว ลูกชาย หรือว่าเพื่อนที่จะมาพักในวันที่เป็น holiday weekend ต่างๆค่ะ มีเตียงให้แบบนี้ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าค่ะ แอร์ห้องนี้ก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะคะ พร้อมรับแขกค่ะ จากห้องนอนเมื่อกี้เราก็มีอีกห้องนอนหนึ่งนะคะ ว้าว ห้องนอนนี้มาพร้อมกับเตียง 5 ฟุตค่ะ โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วก็ตู้เสื้อผ้าค่ะ สามารถใช้งานได้แบบนี้นะคะ รับแสงได้ดีทุกๆห้องเลยค่ะ จากห้องนอนนี้นะคะ เราสามารถที่จะเข้ามาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้ด้วยกันหมดเลย สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ
ไปดูบรรยากาศด้านนอกกันต่อค่ะ
ที่เฟียสยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นกันก็คือโรงจอดรถค่ะ โรงจอดรถนี้สามารถจอดรถได้ 2 คัน กว้างขวางมากๆเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จอดเลยล่ะค่ะ ส่วนตู้ที่เห็นทางด้านซ้ายมือของเราก็คือตู้ไฮเออร์ อย่างที่บอกไปว่าเจ้าของบ้านซื้อของใหม่หมดเลยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของสวนนะคะ มีต้นลีลาวดีแบบนี้ให้ร่มเงาให้กับหน้าบ้านของเรา แล้วก็นี่ก็คือทางเข้าบ้านที่เฟียสพาไปดูเมื่อสักครู่ค่ะ ขอนำเสนอตรงส่วนนี้เป็นพิเศษค่ะ เพราะเฟสเป็นคนหนึ่งที่ชอบบ้านที่มีพื้นที่ที่ร่มเย็นแบบนี้เป็นร่มเงาแล้วก็มีสวนน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ พื้นที่ตรงนี้จากหน้ากว้างตรงนั้นที่เดินมาก็อยู่ที่ประมาณ1เมตรครึ่ง แล้วก็จนความยาวเป็นคางหมูแบบนี้อยู่ที่ประมาณ3เมตรครึ่งถึง4เมตรค่ะ ตรงนี้สามารถวางโต๊ะไว้ปาร์ตี้กับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นจิบน้ำชาในช่วงบ่ายนะคะ ต้นไม้ต้นนี้ก็เป็นต้นแคนาที่เป็นพื้นที่ส่วนกลางให้กับร่มเงาของเราได้ทั้งสองฝั่งเลย เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้จะให้ร่มเงาตอนช่วงบ่ายจะถือว่าเย็นมากๆเลยล่ะค่ะ หรือถ้าใครอยากที่จะมีสระว่ายน้ำเล็กๆไว้ให้เจ้าตัวเล็กเนี่ย ก็สามารถที่จะขุดตรงนี้ได้ด้วยนะคะ มุมต่อไปค่ะ มุมข้างบ้านของเรานั่นเอง ด้านหลังเนี่ยก็จะมี ตรงนี้น่าจะวางตัวเครื่องซักผ้าไว้ตรงนี้ แล้วก็สามารถจัดการถ่ายเดรนน้ำออกได้ตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะมีครัวไทยเล็กๆ ตรงนี้ก็ยังสามารถก่อเพิ่มเติมได้ค่ะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ใช้สอยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ รวมถึงแท้งน้ำตัวนี้ก็น่าจะ 3,000 ลิตร โดยประมาณ ถ้าเฟียสจำไม่ผิด พาเดินชมจบกันไปแล้วนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับการที่เฟียสพามาดูบ้านสวยๆแบบนี้ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ใครๆก็มีบ้านได้ค่ะ <laughs> โอเค ใครที่สนใจบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเฟียสจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ บ้านหลังนี้อยู่ที่โครงการพฤกษาวิลล์เชียงใหม่แม่เหียะค่ะ เดินทางเข้าออกสะดวกสบายสำหรับเส้นทางที่จะไปทางด้านหางดง ซึ่งมีความเจริญมากๆแล้ว แล้วก็ตัวของในเมืองการเดินทางไปที่สนามบินก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเฟียสด้วยนะคะ กับรายการใครๆก็มีบ้านได้ค่ะ <laughs> บ๊ายบาย
ไม่ลืมสิทธิพิเศษที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ
นอกจากบ้านที่จะสวยแบบนี้แล้วเนี่ย ทำเลเป็นจุดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าความเจริญต่างๆอยู่รอบตัวเลย เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้ถึงได้มีผู้เช่าแล้วค่ะ ใครที่อยากจะเป็นนักลงทุน อยากมี passive income บ้านหลังนี้พลาดไม่ได้นะคะ yield ต่อปีอยู่ที่ 6% ค่ะ ราคาที่ผู้เช่าเช่าให้กับบ้านหลังนี้ก็คือ 20,000 จ่ายให้กับบ้านหลังนี้ก็คือ 25,000 บาทค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็อย่าลืมติดต่อเฟียสนะคะ <laughs> ไม่หมดแบบ เขาเรียกว่ารีโมทอะไรอะ <laughs> โอเค เป็นประตูเปิดปิดแบบนี้ค่ะ เพื่อความสะดวกสบายสำหรับคนที่เข้าออกบ้านนั่นเอง โอเค ไปกันแล้ว ถือว่าปิดบ้านแล้ว
สนใจอย่าลืมติดต่อเฟียสนะคะ แถมทิ้งท้ายไว้ให้กับการเดินทางนะคะ ซึ่งเดินทางง่ายมากๆเลยค่ะ จากวงแหวนรอบ2นะคะ ความสะดวกสบายก็อย่างที่เห็นค่ะ เราจะผ่านกับ Big C Super Center นะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นแมคโครค่ะ เรื่องอาหารการกิน ความสะดวกสบาย การเข้าถึงของธุรกิจเต็มที่ไปหมดเลยค่ะ ถึงแล้วค่ะกับพฤกษาวิวของเรา ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีพี่ๆรปภ.คอยให้ความสะดวกสบายดูแลเพื่อความปลอดภัยนะคะ บ๊ายบาย